เพราะว่ามันจะต้องทำความสะอาด ดูนะครับ
อืม พอเปิดปุ๊บร้อนวืบ
ได้ระดับแล้วล็อกนะครับ
โน้ตดูฮีโร่ด้วยร้อน อืม เสร็จปุ๊บก็ตั้งบนทราย
เวลาเราวางนะครับ บนทรายเราขยับนิดหน่อยนะครับ
อืม
ให้มันปิดสนิท
เนี่ยแหละขั้นตอนการอบต่อใช่ไหมครับ
ครับก็ อบเพื่อให้ดับนะครับ
อืม อย่างนี้ต้องเอากบข้างด้วยไหมครับ
ใช่ครับ และอันที่ผมแถมมาให้ก็คืออันนี้ที่จะมาทำงานนี้ครับ
อ๋อ มีให้ครบเลย
ครับ
ไม่ต้องจอบเจอ
แล้วก็เอาอันเดียวกันนี้นะครับทำความสะอาดวิธีการทำความสะอาดก็คือ เราเอาที่ปาก นี้ลงนะครับ เอาลงก่อน
แต่ละคนระวังร้อน
เอาลงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้ต่อได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ดูแล้ว มันยังไม่มีอะไรมากแล้วก็ เช็คตรงนี้ก็ดันออกไปเลยครับ ว่ามีอะไร ขวางทางไหม
อืม
ทำความสะอาดขณะที่มันร้อนนะครับ
จะทำง่ายใช่ไหมครับ
จะทำงานง่ายนะครับ โอเคคราวนี้เตรียมชุดที่สองขึ้นได้เลยนะครับ ผมจะเอานี้ลงไปนิดนึงเพื่อที่จะไป
กระดาษ ลอง
ลองก้นนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาเศษไม้
ต้องทนความร้อนด้วยนะ
ใส่ไปหนึ่งกำมือ
ฮะ
ทนความร้อนได้ไหมนะ
นะครับ โอเคแค่นี้ แล้วก็ ยกชุดที่สองขึ้นได้เลยครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะพลิกไปไหน ยกไปเลย แล้วก็เดินเข้าไปเลยครับ ตรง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  ครับ ผมจะช่วยเพื่อเขาไม่เข้าใจโอเคอย่างนั้นแหละถูกต้องยกสูงๆหน่อยครับยกสูงๆยกสูงๆลอยเข้าไปโอเค คนอื่น
เออมันต้องเกือบติดดินเลยอะ
ผมช่วย
เออ
ไปเข้ามา
มันจะพอดี อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เข้าไปเลยครับ อีกครับอีก เดินเข็นเดินหน้าครับ โอเคปล่อยครับผม โอเคลงได้เลย
อืม
ครับเมื่อกี้แค่ยังไม่คล่อง
ยังไม่
มัน
คราวนี้
ล้อมันติดล้อติดตรงนี้
โอ้ล้อติดตรงนี้นี่เอง
ล้อมันติดตรงนี้ พื้นมันยังไม่เรียบ
ครับ ใครเอาผมอีกทีแล้วกันเนาะ
ครับ
ปึ๊บแล้วก็ เอาลงนะครับ
สองเผาต่อเนื่อง1 ชั่วโมงถ้าเราเผาตั้งแต่ตี 3เราจะได้10 ถังพอดี
ผมรับผมนอน ลงมาก่อนดู
ใช่ ตีสักชั่วโมงครึ่งอะ
นิวขอเบอร์กรมแรงงานหน่อยค่ะ
นับเวลาเปลี่ยน
ขอปี3ค่ะ
<laughs> จะจุดเลย
ใช่ค่ะ
เราได้จุด
เสร็จแล้วครับ
100รอกิน
จบแล้วครับ
ฝากกินกาแฟ
ที่เหลือก็ เทสิเบียร์
ต้องกิน อ่า